ฐาน40เหลือรูปอีก4อันนี้ผมทำไปแล้ว แล้วก็จะไม่ทำซ้ำ วันนี้ก็คงมาว่ากันทั้งเรื่องจตุธาตุวัฏฐานสี่ คำว่าธาตุสี่เมื่อที่วันที่แล้วได้อธิบายมาแล้ว ว่ามีสภาวะเป็นยังไง รวมความแล้วเราจะเห็นว่าธาตุสี่นี้เป็นสมบัติของตัณหา ที่เราจะมีธาตุสี่ขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยตัณหาเป็นปัจจัย ถ้าเราสามารถตัดตัณหาสิ้นได้ก็ถือว่าเป็นการตัดกิเลสทั้งหมด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคต ทรงตรัสไว้ ว่าในอริยสัจสี่ว่าถ้าเราตัดตัณหาเส้นได้อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างก็ตัดหมดเป็นอรหันต์ ฉะนั้นขอทุกท่านจงเอาสังขารคือร่างกายของเราที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ ท่านมันที่มันมีสภาวะเป็นอนิจจังคือหาความเที่ยงไม่ได้ รายการที่สองทุกขังมันเป็นความทุกข์ รายการที่สามอนัตตามันมีการสลายไปที่ในที่สุด จะเป็นร่างกายของเราก็ดี จะเป็นร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี วัตถุธาตุในโลกทั้งหมดนี้ก็ดี จงถือว่ามันหมดในฐานะที่เป็นสมบัติของเรา เราจะไม่คิดว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ อันนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีร่างกายร่างกายมีในเรา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าร่างกายเป็นเราจริงเป็นของเราจริง เราไม่ต้องการให้มันแก่มันก็จะแก่ไม่ได้ เราไม่ต้องการให้มันเจ็บมันป่วยเราก็จะเจ็บป่วยไม่ได้ เราไม่ต้องการให้มันตายมันก็จะตายไม่ได้ เราไม่ต้องการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันก็จะพลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่ได้ แต่ว่าการทั้งหมดนี้เราห้ามมันได้ไหม ใช้ปัญญาแบบเบาๆการศึกษาและการปฏิบัติพระกรรมฐาน ถ้าดูแต่หนังสือ ใช้แต่สัญญา ไม่มีปัญญาพิจารณา ก็ไม่มีอะไรเป็นผล ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและภิกษุสามเณรทั้งหลาย เวลาศึกษาพระกรรมฐานจงอย่าศึกษาแต่สัญญาอย่างเดียว จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วยกรรมฐานทุกกองที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ได้กล่าวไว้แล้วว่าจับกองใดขึ้นมาก็ตามสามารถถึงอรหัตผลได้เหมือนกันหมด โดยไม่ต้องย้ายกรรมฐานไปหลายๆกอง เว้นไว้แต่จะใช้ส่วนผสมเท่านั้น กองต้นถือเป็นพื้นฐานแต่ว่ากองที่มีความสำคัญที่สุดก็คืออานาปานุสติกรรมฐาน และก็มรณานุสติกรรมฐาน สองกองนี้ถ้าใครทิ้ง ไม่ได้คิดไว้ก็แสดงว่าท่านทั้งหลายบวชเข้ามาแล้วหรือเข้ามาศึกษาในเขตของพระศาสนา ไม่มีอะไรเป็นผลของท่าน อานาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานสอนทำจิตให้ทรงฌานเป็นปกติ และเป็นกรรมฐานระงับกาย ระงับทุกขเวทนา นอกจากนั้นอานาปานุสติกรรมฐาน ยังจะสามารถกำหนดรู้วันตายวันและเวลาการตายของตนด้วยช่วยให้ตนเองไม่ให้มีความไม่ประมาท แม้แต่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงตรัสกับสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร เราเองเวลานี้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็มีอานาปานุสติกรรมฐานมากอยู่ นี่ทั้งนี้หมายความว่าองค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงใช้อานาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติ และตอนหนึ่งทรงตรัสกับพระอานนท์ถามพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ทรง ทูลตากราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าคิดถึงความตายวันละประมาณ7 ครั้ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ยังห่างมากไป ตถาคตนี้ที่นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นี่เป็นอันว่าการนึกถึงความตายก็คือเป็นสกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานั่นเอง คนที่นึกถึงความตายเป็นปกติเป็นคนที่มีความไม่ประมาทในชีวิต คิดไว้เสมอว่าร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสี่ ที่ขณะที่ครองอยู่เวลานี้และอาศัยอยู่ไม่ช้ามันก็พัง ถ้าเรายังจะยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่ ก็ชื่อว่าเราโง่เกินไป ศัพท์ที่กล่าวมาแล้วนี้ทั้งหมด ท่านทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่เวลานี้ ท่านฟังมาแล้วซ้ำๆซากๆอยากจะมีความรู้สึกและอยากจะถามว่า ธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ที่ฟังกันมาแล้วจนเฟื่องมีความซึมเข้าไปในจิตถึงขนาดไหนบ้าง การซึมของพระกรรมฐานตามที่กล่าวมานี้ วันนี้นะจะพูดกันถึงกฎการซึมเท่านั้น ถ้าซึมอันดับต้นที่จัดว่าเป็นอันดับเลวที่สุด จิตธรรมะที่ซึมเข้าไปก็สามารถจะระงับนิวรณ์ห้าได้เป็นขณะขณะ คือว่านิวรณ์ห้าจะสิงใจได้น้อยเต็มที เพราะอาศัยที่เรามีคิดถึงลมหายใจเข้าออกเป็นปกติเป็นการทรงสติสัมปชัญญะ นึกถึงความตายเป็นปกติในเมื่อนึกถึงความตายเป็นปกติก็ถือว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้ว เราไม่ยึดถือในมัน ในเมื่อไม่ยึดถือในร่างกายว่าเป็นเราไม่เป็นของเราเห็นว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่บุคคลเราเขา มันเป็นแต่เพียงสิ่งที่ตัณหาสร้างขึ้นล่อคนโง่เท่านั้นให้หลงอยู่ ที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรถ ที่พวกคนเขาหมกอยู่แต่ท่านผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ นี่หมายความว่าคำว่าโลกก็หมายถึงว่าสัตว์ที่มีชีวิตคือคนและสัตว์และวัตถุทั้งหมด ที่คนโง่มองแล้วเห็นว่าสดสวยงดงาม แต่ว่าคนที่มีความฉลาดไม่มีใครเขาติดอยู่ เห็นว่าโลกนี้เป็นเชื้อสายของความทุกข์ทั้งหมด คำว่าไม่ติดก็ไม่ติดร่างกายอย่างเดียวพอ เมื่อร่างกายของเราเราไม่ติดเราจะไปติดร่างกายของใคร เราจะไปติดวัตถุธาตุอะไร ในสมัยที่มีชีวิตอยู่ก็อาศัยมันเพื่อทำความดีเพื่อพระนิพพาน เราก็มานั่งมองใจของเราต่อไป ในเมื่อเราเห็นว่าร่างกายมันเป็นเพียงธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มันทรงอยู่เท่านั้นมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา แล้วกามฉันทะคือนิวรณ์ตัวต้น มีรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ อันนี้เราเห็นว่าดีหรือไม่ดี ในเมื่อร่างกายของเราเห็นว่าร่างกายไม่ดีเราไปเห็นร่างกายของใครเขาว่าดีอีก ถ้าจะเห็นว่าดีมันก็โง่เต็มที นั่นก็โทสะและพยาบาท ความโกรธ ถ้าเขาว่าร่างกายของเราไม่ดีเราโกรธทำไมในเมื่อร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เขาว่าดีหรือเขาว่าชั่ว ถ้าเราเลวเขาชมว่าดีเราก็ไม่ได้ดีไปตามคำเขาพูด ถ้าเราดีเขาติว่าเราชั่วเราก็ไม่ได้ชั่วไปตามคำเขาพูดไปยึดถือไว้ทำไม วาทะของบุคคลผู้กล่าวคนกล่าวประเภทนั้นเขาจะอยู่นั่งพูดอยู่ได้กี่วันไม่ช้าเขาก็ตาย ในเมื่อเรามีอานาปานุสติกรรมฐานประจำใจนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เราจะซบจะซึมจะเศร้าในเมื่อสร้างความดีนี้ไม่มี แล้วก็ประการที่สี่ ในเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์รู้ร่างกายนี่มันเป็นธาตุสี่เป็นที่อาศัยชั่วคราว อารมณ์ของเราที่จะตัดร่างกายขึ้นหนีไปพ้นสมบัติของตัณหามันก็ทรงอยู่เป็นปกติ มีอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านตั้งจิตเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ ความกระสับกระส่ายไปสู่อาการภายนอกมันก็ไม่มี และในเมื่อเราเชื่อว่าร่างกายนี้มันเป็นธาตุสี่ประชุมกันชั่วคราวคำการสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มี ความจริงเพียงแค่เรามาช่วยกันระงับนิวรณ์สี่นิวรณ์ห้านี้เราก็เป็นอรหันต์ได้แล้ว แต่ว่าในฐานะที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงถือว่าเป็นการระงับเพื่อโลกิยฌานก็ขอยั้งไว้แค่นี้ ต่อไปแล้วก็มาดูใจของเรา ว่าคำสอนทุกวันที่เราฟังนะมันซึมเข้าไปถึงไหน เป็นอันว่านิวรณ์ห้าประการเนี่ยยังคล้องอยู่ในใจเราหรือเปล่า ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งข้องอยู่ในใจก็จงตำหนิใจของตัวว่าเลวเกินไปสำหรับอยู่ในเขตพระพุทธศาสนา ดูใจของตัวเองอย่าไปดูใจของบุคคลอื่น ถ้าใจมันดีปากมันก็ดีกายมันก็ดี และจงใช้ปัญญาให้มาก ทั้งธรรมะและกิจการงาน ถ้าจิตใจสามารถชนะนิวรณ์ห้าได้ ต่อไปก็มานั่งไปดูความเป็นพระอริยเจ้า อย่าลืมนะถ้ามีอานาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติ มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นปกติ คิดไว้รู้ไว้ทุกลมหายใจเข้าออก อาการอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะเป็นอรหันต์ได้ภายใน7 วัน ถ้ามีอารมณ์เข้มข้น ถ้ามีอารมณ์อย่างกลางจะเป็นอรหันต์ได้ภายใน7 เดือน และถ้าอารมณ์เลวที่สุดจะเป็นอรหันต์ได้ภายใน7 ปี เพียงแค่เราใช้พิจารณาธาตุสี่ ควบคู่กับอานาปานุสติกรรมฐาน กับมรณานุสติกรรมฐาน เพียงเท่านี้ การเป็นอรหันต์อยู่ที่มรณานุสติกรรมฐานตัวเดียวเป็นสำคัญ ถ้าในด้านสมถะเราเรียกกันว่ามรณานุสติกรรมฐาน ถ้าในด้านวิปัสสนาญาณเราเรียกกันว่ากายอสกายทิฏฐิ คือพิจารณาเห็นว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่นี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในธาตุ เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เมื่อเราไม่ยึดถือร่างกายของเราที่อย่างเดียวจิตมันก็หมดอารมณ์เกาะ กำลังของตัณหาคือความอยากไม่มี เมื่อจิตมันไม่ติดในร่างกายที่อย่างเดียว คำว่าความอยากอย่างอื่นมันก็หมดไป นี่คำว่าเป็นอรหันต์เนี่ยมีอยู่ตรงนี้เท่านั้น ในสังโยชน์10 รายการเนี่ยเขาตัดตัวเดียวคือตัดสกายทิฏฐิ ถ้าฟังกันง่ายๆก็เรียกว่าตัดความรู้สึกว่ามันจะต้องตาย คือมีอารมณ์คิดไว้เสมอว่าไม่ช้าร่างกายนี้ก็ตาย ถ้าหากว่ามันตายก็ตายไป อยู่มันเป็นทุกข์หาความสุขไม่ได้สนใจอะไรกับมัน ร่างกายคือประกอบไปด้วยธาตุสี่แบบนี้ไม่มีสำหรับเราต่อไป วันนี้ตัดยอดสรุปให้สั้นเราสอนกันมานานมันน่าจะได้นานแล้ว นี่ตอนนี้ไปเราก็ใช้อารมณ์เปรียบเทียบ ไปดูบารมี10บารมี10มีทานบารมีเป็นต้น กำลังของใจของเราพร้อมแล้วหรือยัง พระเมตตาบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีอะไรก็ตามทั้งหมดเนี่ย จิตใจของเราครบแล้วหรือยังตอนหน้าครูบาอาจารย์ประพฤติแบบไหน ลับหลังครูบาอาจารย์ประพฤติแบบไหน จิตใจของเรามีความรู้สึกรับผิดชอบในภารกิจของสงฆ์ครบถ้วนหรือเปล่า ถ้ามีบารมี10มันครบทุกอย่างไม่มีอะไรบกพร่อง จิตที่ยังคิดว่าครูบาอาจารย์รักคนนั้นมากรักคนนี้น้อยยังมีอยู่ไหม คำสอนที่ครูบาอาจารย์สอนเราสอนเฉพาะบุคคลหรือว่าสอนทั่วไป ได้ยินกันทั่วหรือได้ยินเฉพาะบุคคล จิตที่มีมานะอย่างนี้ยังมีสำหรับเราอยู่หรือเปล่า ถ้ามีอยู่เราก็ยังเลวเกินไปสำหรับพระพุทธศาสนา อย่าลืมว่าพระพุทธศาสนาไม่ต้องการคนเลวพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนคนเลว และก็ไม่สนใจคนเลว คนไหนดีองค์สมเด็จพระจินสีขยุกเต็มที่เพื่อให้เป็นบุคคลตัวอย่าง แล้วก็ยกย่องดูอย่างพระโมคคัลลาพระสารีบุตรมาทีหลัง กว่าใครอย่างท่านอัญญาโกณฑัญญะท่าน แล้วก็มี ท่านภัททวัคคีก็ดีปัญญวัคคีก็ดี หรือพระชฎิลก็ดีมาก่อน ทำไมองค์สมเด็จพระชินวรจึงไม่ทรงยกย่องว่าเป็นอัครสาวก สำหรับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรมาทีหลังทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องว่าเป็นอัครสาวก เพราะว่าท่านทั้งสองนั้นมีความสามารถเป็นพิเศษ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงทรงยกย่องเป็นตัวอย่าง แล้วก็มีพระอีกหลายท่านที่ทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศฝ่ายนั้นอย่างพระอุบาลีถือว่าเป็นผู้เลิศในด้านพระวินัย พระสารีบุตรเป็นผู้เลิศในด้านปัญญาพระโมคคัลลาเป็นผู้เลิศในด้านฤทธิ์ พระมหากัจจายนะเป็นผู้เลิศในด้านปฏิภาณ แล้วก็พระอนุรุตเป็นผู้เลิศในทิพยคุยานเป็นต้น ทำไมองค์สมเด็จพระทศพลไม่ยกย่องพระที่อื่นซึ่งมีทำได้เหมือนกันมาเป็นผู้เลิศ แต่คำว่าเลิศในมันหมายความว่าอย่างทิพยคุยานนี่พระอรหันต์ตั้งแต่วิชาสามขึ้นไปได้ทิพยคุยานเหมือนกันหมด แต่ว่าภาษาอนุรุตสำหรับพระอนุรุตปรากฏว่าเป็นผู้เลิศในการคล่องแคล่วในการใช้ทิพยคุยานละเอียดเป็นพิเศษ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงทรงยกย่องอย่างนี้เป็นต้น นี่การสอนธรรมเขาสอนกันอย่างนี้ ถ้าใครมีความสามารถดีดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าท่านขยุกเพื่อนำให้บุคคลอื่นทั้งหลายทำตาม นี่สำหรับท่านที่มีบารมี10ครบถ้วน ความจริงเมื่อมีจรณะ15ครบถ้วน มีอิทธิบาท4ครบถ้วน ฟังกันอยู่เสมอ ไม่มีอะไรหรอก การเป็นอรหันต์มันอยู่แค่เอื้อม ผมคิดว่าท่านครบตามนี้แล้วค่อยๆเอานิ้วก้อยสะกิดเราก็ได้พระอรหันต์ ต่อไปแล้วก็ดูกำลังใจของเราว่าเราติดในร่างกายของเราหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราละได้น้อยก็อย่าทรงความเป็นพระโสดากับสกิทาคา ได้คิดว่าถ้าเราจะตายแล้วเราไม่ยอมไปอบายภูมิ จิตมุ่งหน้าไปเฉพาะพระนิพพานอย่างเดียว อย่างเลวที่สุดเราจะเกิดในระหว่างมนุษย์กับเทวดา ตอนนี้เราก็จะตัดสกายทิฏฐิเบาๆคือมีความรู้สึกว่าเราจะต้องตาย ในเมื่อเราจะตายเราจะต้องหาที่พึ่งใช้ปัญญาพิจารณาคำสอนพระพุทธเจ้าจนกระทั่งมีความเข้าใจ แล้วก็ต่อไปสามารถทรงศีลห้าเป็นสมุจเฉท ถ้าพระเณรก็ศีล10ศีล227ศีลทรงตัวไม่บกพร่องเท่านี้ก็เป็นพระโสดากับพระสกิทาคามี ถ้ากำลังใจของเราไม่ติดอยู่ในธาตุสี่สูงขึ้นไป อารมณ์ใจของเราก็ตัดกามฉันทะได้ คือไอ้ร่างกายเลวๆที่สกปรกอย่างนี้จะไปรักเพื่อประโยชน์อะไร จะมาประคับประคองเพื่อประโยชน์อะไร ความโกรธความไม่ชอบใจสำหรับวาทะของบุคคลเลวไม่มีสำหรับใจเรา เวลาที่เขาด่าเขาว่าเขานินทาเนี่ยเขาด่าเขาว่าร่างกายมันไม่ถึงใจ ใจเราไม่รับ อย่างนี้เป็นพระอนาคามี ที่เราระงับความรู้สึกประเภทนี้ก็รู้สึกว่าก็เพราะมันมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเหยื่อของเป็นท่าเป็นเครื่องล่อของตัณหา เราไม่มีความปรารถนาอีกถ้าเรารักร่างกายคนอื่นก็แสดงว่าเรายังเป็นทาสของตัณหาลืมความตาย ลืมความแก่ลืมความป่วยคนจะสวยจะทรง สมรรถภาพผ่องใสอยู่ได้กี่วันมันก็ทรุดโทรมไปทุกวัน แล้วไม่ช้าก็ตายเราจะไปรักผี เอาผีมาเป็นคู่ครองเพื่อประโยชน์อะไร และบริการต่อไปความปฏิฆะคือการไม่ชอบใจมันก็ไม่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ มันไม่ได้สร้างความสุขให้เกิดกับใจ ในที่สุดในเมื่อเราตัดขันธ์ห้าคือไม่หวังอะไรในธาตุสี่คือขันธ์ห้าเสร็จแล้ว อารมณ์ตอนนี้มันก็ผ่องแผ้ว เราไม่รักด้วยกามฉันทะ เราไม่โกรธด้วยปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งเราก็เป็นพระอนาคามี ยากไหม ผมไม่เห็นมีอะไรยาก ต่อไปถ้าใจของเราสูงขึ้นมีความรู้สึกว่าร่างกายมันจะตายเป็นปกติไอ้เจ้าธาตุสี่นี่มันจะพัง ใช้อานาปานุสติกรรมฐานควบคุมทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็จะมองเห็นว่ารูปฌานและอรูปฌาน ที่ได้มาจากอานาปานุสติกรรมฐานนี่มันเป็นตัวกำลังเท่านั้น ยังไม่ใช่จุดของนิพพานคือตัวตัด เรายึดเข้าไว้เป็นอารมณ์สำหรับไว้ข่มกิเลส ต่อไปก็พิจารณาไปตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ว่าการมานะถือตัวถือตนไม่ควรหรือไม่ควร แต่ต้องถือบ้างตามฐานะที่เราทรงอยู่แต่ไม่ใช่เหยียดหยามใคร เราเป็นพระเป็นเณรจะไปวิ่งเล่นกับเด็กไม่ได้ เป็นผู้ใหญ่จะเล่นกับเด็กก็ไม่ควร ถือแค่นี้ แต่ใจของเรานี้ประกอบไปด้วยความดีถือว่าคนและสัตว์ทั้งหมดเป็นทาส ของตัณหา มีร่างกายประกอบไปด้วยธาตุสี่เหมือนกันไม่ช้ามันก็พังทลาย คำว่ารังเกียจในร่างกายฐานะหรือความรู้ศักดิ์ศรีไม่มีในจิตของเรา เพียงเท่านี้แล้วก็ตัดมานะความถือตัวถือตนเสียได้ ต่อไปก็ใช้กำลังใจมุ่งเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ การมุ่งพระนิพพานก็คือว่าสนใจว่าร่างกายมันตายแล้วก็แล้วกันไป และเราก็ไม่สนใจในร่างกายของบุคคลอื่นไม่สนใจในทรัพย์สินทั้งหลาย ในโลก เพราะทั้งหมดนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ความสุขจริงๆคือพระนิพพาน ตัดราคะความรักโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง ตั้งจิตตรงเฉพาะพระนิพพานฝ่ายเดียว อย่างนี้ก็ชื่อว่าเราตัดอุทธัจจะเสียได้ ต่อไปตัวสุดท้ายตัดอวิชชาคือความโง่ อวิชชานี่ผมถือว่าความโง่ตัดตัวไหนตัดอวิชชาคือตัดตัวขันธ์ห้า เห็นว่าเราก็ฉันทะอวิชชาในแบ่งเป็นธรรมะได้สองข้อ คือฉันทะความพอใจในธาตุสี่ไม่มีสำหรับเรา ราคะการเห็นว่าธาตุสี่ที่เต็มไปด้วยความสกปรกไม่มีสำหรับเรา เป็นอันว่าธาตุสี่นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราไม่ติดใจธาตุสี่ของเราและก็ธาตุสี่ของคนอื่น แม้แต่ธาตุสี่ที่เป็นวัตถุก็ไม่มีความปรารถนาสำหรับเรา จิตใจเราก็จะมีความเบาอารมณ์ของพระอรหันต์เป็นยังไง อารมณ์ของพระอรหันต์นั่นก็คือยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ไม่มีสุขแล้วก็ไม่มีทุกข์ในโลกีวิสัย ทำใจเป็นอุเบกขารมณ์อุเบกสังขารุเบกขาญาณอุเบกขารมณ์ เรื่องว่าเรื่องของโลกีวิสัย ที่เป็นปัจจัยของความโลภ ไม่มีความสะเทือนใจ ร่างกายมันจะแก่ก็เชิญแก่ ร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วย ร่างกายมันจะตายก็เชิญตาย ของที่รักของคนที่ชอบใจมันจะจากไปไหนก็เป็นเรื่องของเขา แม้แต่ร่างกายของเรามันจะพังเรายังห้ามไม่ได้ กำลังใจของพระอรหันต์เป็นสุข คำว่าสุขในที่นี้ก็หมายถึงว่าอุกฤษ ได้แก่มีอารมณ์สบายๆพบสิ่งที่ไม่ชอบใจก็ไม่สะเทือนใจ พบสิ่งที่เขาชาวโลกเขาปรารถนาก็มีอารมณ์เฉยๆความรวมความว่าพระอรหันต์ไม่มีความทุกข์ แล้วก็พระอรหันต์ไม่ได้มีความสุขเพราะวัตถุ เนื้อวาจา จิตใจว่างจากความชั่วคือโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง หรือว่าราคะพอใจในความสวยสดงดงามอันนี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ไม่คิดว่าใครดีไม่คิดว่าใครเลว ดูร่างกายของคนทุกคนเลวหมด แต่ว่าไม่ได้คิดว่าเขาเลวคิดว่าร่างกายมันเป็นที่เป็นธาตุสี่นี่มันเลวหมด วัตถุธาตุในโลกทั้งหมดเลวหมด จิตปลดสิ้นได้แล้วอาการมณ์ใจก็มีอย่างเดียวก็มีความผ่องแผ้วมีอารมณ์เป็นสุขที่ไม่เจือไปด้วยอมิตร ที่เรียกว่านิรามิสสุขสุขแบบปลอดโปร่งมีความเบาใจสบาย เอาละท่านทั้งหลายการพูดมาเวลาการก็สมควรแก่เวลา สำหรับการแนะนำพระกรรมฐานในด้านที่เรียกว่าเป็นหลักสูตรใหม่ คำว่าหลักสูตรใหม่แต่ไม่ใช่ของใหม่รวบรวมกำลังใจรวบรวมกำลังพระกรรมฐานเข้ามาเป็นหมวดหมวด เพื่อมีความเข้าใจในการปฏิบัติสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ที่เป็นพระเป็นเณรเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกา ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นอยู่ในอิริยาบถที่ท่านต้องการ และใช้คำภาวนาและพิจารณาไต่ขันธ์ห้าตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี